ที่พลเอกประยุทธ์แจกได้ก็เพราะว่ามันโควิด -19 ประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตชัตดาวน์ ประเทศเกิดโรคระบาดทั้งประเทศ แน่นอนฮะเขาอยากจะแจกเขาจะเดินหน้าต่อไปก็เอาให้สุด และผมเรียนย้ำหยุดที่เดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลนะครับตกลงมันเป็นยังไงมันมีการแปลงโฉมอย่างไรที่น่าสนใจ
สรุปแล้วดิจิ t a ลวอลเล็ตยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่ และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้เป็นจริงข้อเท็จจริงอย่างไรขอให้ชี้แจงหน่อยค่ะ
โอ้ ขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพรรคร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านทักษิณก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีคนขอคำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะ ส่วนนโยบายของ Digital Wallet เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อน ความตั้งใจการทำ Digital Wallet นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียง เลือกตั้งโดยใช้ Digital Wallet นั้น เป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟัง ความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ เป้าหมายคือการ กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะ
ข้อดีของการแจกเงินสดเนี่ยมันเร็ว แล้วก็แต่ข้อเสียของการแจกเงินสดเนี่ย กลัวจะใช้ในสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เต็มที่แค่นั้นเอง คำว่า Digital Wallet นี่มีอยู่3เรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำ อันที่สองก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยี เพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้า เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทันเทคโนโลยี อันนั้นก็ต้องทำต่อไป แต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้ อันที่สามก็คือว่าอนาคต ดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วเนี่ย จะสามารถใช้ประโยชน์ กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจ ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิค ที่จะต้องมีต่อไปอันที่3อันที่2กับ3เนี่ยรอได้อันที่1รอไม่ได้ นะครับแต่รูปแบบ อาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้
แสดงว่า
แต่ต้องถูกกฎหมายแล้วไม่ให้ขัดแย้งกับ คนที่ต่อเห็นต่างเยอะเกินไป นะ
ในกลไกเนี่ยนะครับเรายังเชื่อมั่นว่าตัวโครงการ Digital Wallet มันสามารถเดินหน้าได้นะครับโดยรูปแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับในบางส่วนเพื่อให้มันแน่นอนให้เกิดความมั่นใจที่สุดถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมา จนถึงปัจจุบันนะครับประเด็นแรกเลยผมต้องเรียนว่าด้วย สิ่งที่คณะรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นชุด ก่อนหน้านะครับเป็นชุดที่รักษาการอยู่เนี่ยได้มีมติไปแล้วนะครับในขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าโครงการทั้งเรื่องของการลงทะเบียนทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างมันก็เดินหน้าของมันอยู่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ก็มีการประชุมของคณะทำงานแต่ว่าผมเองก็ ด้วยความเป็นรักษาการเราก็ให้เกียรติเราก็ยังไม่เข้านะครับแต่ก็ให้ส่วนงานราชการเขาเดินหน้าในตัวของ การทำงานไปนะครับเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราก็เดินหน้านะครับสองก็คือเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอย่างเป็นทางการครบถ้วนนะครับ หากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่เป็นประโยชน์ นะครับแล้วก็ถูกใจกับประชาชนมากขึ้นและที่สำคัญก็ที่สุดก็คือประเด็นใดที่ยังทิ้งประเด็นที่อาจจะมีข้อห่วงใยทางกฎหมาย นะครับเราก็ต้องพยายามปรับแก้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เพื่อให้โครงการเดินหน้าแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
ตามกระบวนการเลยฮะกรรมาธิการ ก็น่าจะเข้าวาระ2 3ในวันที่4 5 6 กันยา
ในส่วนของงบประมาณเพิ่มเติม67เนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลใหม่จะเข้ามาใช้ดิจิตอลวอลเล็ตหรือว่าใช้กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยต้องใช้ให้ทันเดือนกันยายนไหมครับ
ใช้จ่ายให้ทันเดือนกันยา การใช้จ่ายนะครับแค่ของการ
ครับจะสามารถที่จะผูกพันแล้วไปใช้ในช่วงที่เหลือของปีงบประมาณนี้
ก็ถ้าเข้าสู่กระบวนการใช้จ่ายงบประมาณตามระเบียบที่กำหนดภายในเดือนกันยาก็สามารถทำได้ครับ
ตอนนี้ดิจิตอลวอลเล็ตไม่มีกระแสข่าวว่าอาจจะแจกเป็นเงินสดหรือว่าอาจจะไม่รอเรื่องแอปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับนี้ได้มีข้อเสนอมายังสำนักงบประมาณหรือยังครับ
ยังครับยังครับ
ยัง
แต่ถ้าทำได้นะ
ทำได้ใช่ไหมครับ
ฮะทำได้ครับ มีวัตถุประสงค์เดียวเดิมคือกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้ามีวัตถุประสงค์เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจตามวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณ67ก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาได้ ครับ
แล้วแต่รัฐบาลใหม่ตัดสินใจ
จะพิจารณาครับ แต่ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณรายจ่าย งบกลางรายจ่ายนี้ถ้าเป็นไปตามวัตถุประสงค์คือกระตุ้นเศรษฐกิจก็ทำได้ครับ นะก็มีโอกาสที่จะทำได้แล้วต้องมาเสนอครม.เพื่อมาปรับเปลี่ยนอะไรกรอบโครงการที่เคยครม.เคยเห็นชอบไปแล้ว เมื่อวันที่ 23 เมษายนครับ
แต่ว่าโดยเงื่อนไขถ้าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำจัดว่าจำกัดว่าไปใช้ได้เฉพาะส่วนเฉพาะที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องมาดูกันใหม่ไหมคะ
ก็ โครงการนี้ยังไม่ได้อนุมัติเป็นทางการนะครับเพียงแต่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบกรอบโครงการและวงเงิน เพื่อสำนักงานมาตั้งงบประมาณรองรับทีนี้เนี่ยเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่ เขาต้องมีอาจจะมาดูนโยบายเพื่อทำอะไรแล้วก็ จะต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณรายการนั้นนะครับ
เขียนไว้
ก็สำหรับข่าวนี้นะคะยังไงเดี๋ยวก็คงจะต้องให้ทางครม.ใหม่ได้ confirm ผ่านการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะแต่ว่าทางออกทางนี้เนี่ยเป็นทางออกที่เราได้พูดถึงกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะในกรณีที่จะต้องใช้เงินจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติมปี 2567 นะคะซึ่งไม่สามารถที่จะใช้ข้ามปีได้และต้องใช้ให้หมดภายใน 30 กันยายนนะคะดังนั้นเนี่ยทางออกที่จะต้องแจกให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนแล้วก็โดยใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติมแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดเนี่ยก็คือเป็นทางออกเดียวที่จะสามารถใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติมของปี 2567 122,000 ล้านบวกกับงบกลางอีกบางส่วนได้ค่ะก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ทางรัฐบาลจะมี option นี้อยู่ในมือนะคะ และเรื่องนี้เราก็พอคาดเดาได้ค่ะ
มันพอไปแจกไปแบบนี้แล้วมันสุ่มเสี่ยงหรือ มันจะกระตุ้นได้จริงๆไหม
ก็อย่างที่เป็นมาตรงไปตรงมาค่ะถ้าเม็ดเงินที่ใส่เข้าไปในระบบเนี่ยน้อยลงนะคะผลของการกระตุ้นก็อาจจะน้อยลงตามไปด้วยแต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาจะมี ผลในการใช้จ่ายมากกว่าคนที่มีรายได้มากอยู่แล้วนะคะก็คือได้เท่าไหร่ใช้จนหมดนะคะในขณะที่คนที่มีรายได้มากเนี่ยก็อาจจะ ใช้บางส่วนเก็บบางส่วนนะคะดังนั้นก็จะมีผลต่อการกระทบเศรษฐกิจต่อ1บาทเนี่ยสูงกว่าในกรณีที่จ่ายทุกคนหรือว่ารวมถึงจ่ายคนรวยด้วยค่ะก็ต้องบอกว่าแต่ว่าวงเงินที่มันน้อยลงก็อาจจะทำให้ผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันน้อยลงไปตามด้วยค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินสำหรับปี 2568 เนี่ยจะถูกนำมาใช้กับโครงการ Digital Wallet ในรูปแบบใด
อย่างนี้นี่คือถ้ามันน้อยลงไปด้วยมันจะส่งมันก็แสดงว่าไม่ส่งผล กระตุ้นได้มากเท่าที่ควร
ค่ะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจึงยังต้องรอดูอยู่แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเห็นด้วยก็คือว่า จำเป็นที่จะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วตอนนี้นะคะถ้ายังต้องรอจนถึงไตรมาส 4 หรือรอหลังไปไตรมาส 1 ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะทำให้ระบบการชำระเงินแล้วเสร็จได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ช้าเกินควรนะคะดังนั้นการเลือกจ่ายเป็นเงินสดก่อนเฉพาะกลุ่มเปราะบางก็อาจจะทำให้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้ณวันนี้โดยที่ไม่ต้องรอ
อิงนะที่ผ่านมาก็ออกมายอมรับนะครับว่าเงินดิจิทัลเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงไม่ต้องผิดพรบวินัยการเงินการคลังจะต้องถูกกฎหมายเพื่อไม่ให้มีปัญหาคุณสมบัตินะฮะก็จะทำการตรวจสอบบุคคลด้วยเช่นกันนะที่จะเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับจะใช้เวลา2สัปดาห์ นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเงินดิจิทัลจะไปรูปแบบไหนนะครับในส่วนของกระทรวงการคลังก็บอกว่า ยังคงมีนโยบายเดิมนะเงินดิจิทัลเนี่ยแต่จะมีการปรับเปลี่ยนคำถามคือจะเปลี่ยนไปรูปแบบไหนและจะถูกกฎหมายหรือไม่ สิ่งที่เขาจะทำ เขาก็จะไปก๊อปปี้หลักคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเอามาใช้ อ้างว่าเป็นกลุ่มเปราะบางจะจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางที่ว่า ก็คือ กลุ่มบัตรคนจน 1.2 แสนคนเท่านั้นนะครับที่บอกว่า40 กว่าล้านคนจะได้ไม่ได้แต่ ที่สำคัญก็คือว่า จ่ายไป 1.2 แสนล้านคนเนี่ยประชาชน 64 ล้านคนจะต้องจ่ายเงินให้กับคน 1.2 แสนคนด้วยเช่นกัน นะครับ ตัวเลขเขาไม่ระบุชัดเจนแต่ว่าเขาจะใช้ 1.2 แสนล้าน ในการจ่ายและคราวนี้เขาจะจ่ายเป็นเงินสด นะครับเขาอ้างว่าธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าควรถ้าจะจ่ายก็ควรจะจ่ายกลุ่มเปราะบางก่อน อุ๊งอิ๊งก็จะใช้วิธีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือเฮ้ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า ผิดพรบวินัยการเงินการคลังหรือเปล่า ผิดพรบเงินตราหรือเปล่าผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับการเขียนรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 เนี่ย ระบุไว้ชัดเจนฮะ เพราะมีต้นแบบมาจากไหน ต้นแบบมาจากการแจกเงินในสมัยทักษิณชินวัตรปี 2545 เอาเงินของประเทศมาแจกและบอกว่าเป็นเงินของตนเอง เป็นเงินของทักษิณ ก็เลยเป็นที่มาของการเขียนรัฐธรรมนูญไว้และออกกฎหมายที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติการเงินการคลัง วินัยการเงินการคลังขึ้นมานะครับ ซึ่งแน่นอนพอไม่ทำเป็นเงินดิจิตอลแจกเงินสด สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่ผิดพรบเงินตรา แต่ผิดพรบวินัยการเงินการคลังไหมผิดแน่นอนผิดรัฐธรรมนูญไหมผิดแน่นอนเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้จะต้องเกิดสภาวะวิกฤตเท่านั้นอย่างเช่นโควิด -19 ประเด็นง่ายๆเลย หุ้นส่วนคิดว่า ตอนนี้ประเทศไทย เหมือน โควิด -19 ไหมที่พลเอกประยุทธ์แจกที่พลเอกประยุทธ์แจกได้ก็เพราะว่ามันโควิด -19 ประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตชัตดาวน์ ประเทศเกิดโรคระบาดทั้งประเทศ ดีคนเขียนรัฐธรรมนูญเตรียมพร้อมไว้ ว่าถ้าเกิดการระบาดปุ๊บรัฐจะต้องเป็นคนจ่ายค่าวัคซีนและรักษาประชาชนทั้งหมด ไม่ใช่ให้ประชาชนต้องมาแบกรับภาระเอง นะฮะคนเขียนก็มีวิชั่นหรือวิสัยทัศน์ ที่เตรียมพร้อมป้องกันปัญหาไว้ในอนาคต แต่รอบนี้เขาก็ป้องกันปัญหาไว้ในอนาคตเหมือนกัน เรื่องพรบวินัยการเงินการคลังก็เตรียมพร้อมไว้2เรื่องของรัฐธรรมนูญเขาก็เตรียมพร้อมไว้ นะครับ แน่นอนนะเขาอยากจะแจกเขาจะเดินหน้าต่อไปก็เอาให้สุด และผมเรียนย้ำหยุดที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นหนึ่งเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไห มากราบมากอดขอ พร
น้ำอบไทยในคันใบ น้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดิน
นี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย
เราคือคนไทย